สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ OK to home dot com เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับ วันนี้ผมมาในหมวดของลำโพงฮะตัวนี้คือ NUBWO เอ็น เอส ห้าสิบเอ็ด นะครับผมผมนำมาให้ดูปึกเริ่มเลยนะครับ วันนี้มี สาม สีมาให้ดูเพราะว่ามันเป็น สาม สีที่วางขายในท้องตลาดทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นอย่างไรเราเริ่มจากตัวกล่องกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่คือลำโพงตั้งโต๊ะคุณภาพดีตัวหนึ่งนะครับจาก NUBWO นะฮะนี่คือในส่วนของด้านหน้านะครับ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือในส่วนของด้านหน้าแบบชัดๆเลยนะครับ ระบบเขาก็จะบอกตรงนี้ใช้แจ็คแบบไหนนะครับ ระบบเป็นยังไง ในส่วนของด้านหลังเนี่ยก็จะบอกนะครับว่าคลื่นเสียงนี่เป็นอย่างไรนะครับ ในส่วนตรงนี้จุดเด่นมีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของด้านหลังเนี่ยมีบอกหมดเลยนะครับ ใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันดีกว่านะครับ ว่าตัวสินค้าเจ้า NUBWO เอ็น เอส ห้าสิบเอ็ด เนี่ยตัวนี้มันเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับอ่านี่มีรีโมทคอนโทรลให้ด้วยนะฮะสำหรับลำโพงตัวนี้อืม
On aimait.
อ่าตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของตัวสินค้ากันแล้วนะครับสำหรับเจ้า NUBWO เอ็น เอส ห้าสิบเอ็ด นะครับ นี่นะครับคือหน้าตาของมันนะครับผมนี่สามสีนำมาให้ดูสีเหลืองสีแดงสีดำนะครับ ชอบแบบไหนก็ตัดสินใจกันเอา นี่คือ สาม สีเลยคุณภาพเท่ากันทุกชิ้นนะครับ ไม่มีตัวนี้เสียงดังกว่าตัวนี้เสียงเบากว่าอะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับ สิ่งที่เขามีมาให้มีเจ้าตัวนี้ครับรีโมทคอนโทรลซึ่งถ้าไปเทียบกับตัวอื่นๆนะครับลำโพงแบบนี้แทบจะไม่มีเลยนะครับรีโมทคอนโทรลแบบนี้ให้เราสามารถนั่งกดสบายๆบนเตียงนอน หรือจะเป็นโซฟาอะไรแบบนี้นะครับ ไม่มีเลยนะครับ ตัวนี้เยี่ยมมากๆทำมาให้ ผมว่าเรามาดูดีไซน์กันก่อนเลยนะครับ เอาจากตัวนี้แล้วกัน นี่คือดีไซน์ของเขานะครับ หน้าตานะครับทำออกมาได้ work เลยทีเดียวนะครับ นี่นะฮะผมให้ดูในส่วนของด้านบน หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ในแต่ละส่วนเนี่ยแต่ละปุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับในส่วนตรงนี้นะครับผมนี่เอาตัวนี้แล้วกันนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆ ในส่วนตรงนี้นะครับ แต่ละปุ่มเนี่ยเขาจะบอกนะครับรายละเอียดตรงนี้นะครับ ก็จะมีโหมดนะครับ สามารถกดเปิดปิดได้มีโหมดนะครับ กดถัดไปกดย้อนกลับเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วตัวนี้เนี่ยสามารถ control ในส่วนของ volume นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเบสนะครับ ควบคุมความอ่าความหนึบนะครับ เสียงดึงๆอะไรอย่างนี้นะครับ นั่นคือเสียงเบสนะครับ สามารถควบคุมได้ ซึ่งในตัวของวัสดุเนี่ยจะเป็นพลาสติกทั้งหมดด้วยตัวนี้นะครับ ไม่มี metal panel ตัวนี้ก็แค่เป็นพลาสติกนะครับ เคลือบด้วยสีโครเมียมก็จะดูแบบเป็นเหล็กอะไรอย่างนี้แต่ไม่ใช่นะครับ ผมก็จะมี มี sub ตรงนี้นะครับซับวูเฟอร์ออกข้างๆตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะสำหรับลำโพงบางตัวนี้ไม่มีนะครับแต่ตัวนี้ทำมาดีมากๆเลยมี sub เสียงข้างๆด้วยถือว่าโอเคเลยนะครับสองข้างเลยนะครับนี่เห็นไหมฮะมีสองข้างเลยทำมาดีมากๆแล้วตัวนี้ก็จะเป็นเสียงกลางแหลมนะครับออกมาให้ได้ยินเสียงที่ชัดนั่นเองนะครับในส่วนของเสียงกลางแหลมจะเป็นเสียงที่ชัดเวลาเราฟังเสียงนั่นคือเสียงที่ทุกคนได้ยินชัดๆนั่นแหละฮะคือเสียงกลางแหลมเลยนะครับในส่วนตรงนี้นี่คือในส่วนของวัสดุนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ NUBWO นะครับ เอ็น เอส ห้าสิบเอ็ด นะครับในส่วนจุดเด่นกันบ้างตัวนี้จุดเด่นเนี่ยเป็นระบบสเตอริโอนะครับ สองจุดหนึ่ง Desktop Speaker นะครับผมก็คือฟังแล้วระบบมันก็จะเนี่ยเป็นสองตัวแบบนี้นะครับ สองจุดหนึ่ง ก็จะมี sub แล้วก็มีหูลำโพงขนาดเล็กแบบนี้ตั้งอยู่ตัวนี้นะครับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยคือสามารถเปิด เอฟ เอ็ม ได้ใส่ ยู เอส บี ได้ใส่ เอส ดี card ได้นะครับผมใส่ได้ควบคุมได้เลยนะครับไม่ว่าจะเปิดสมมุติอยู่ดีๆวันดีคืนดีอยากจะฟังนะครับประกาศหวยอะไรอย่างเงี้ยก็เปิดเลยนะครับ เอฟ เอ็ม สามารถเปิดได้นะครับตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับจากลำโพงตัวนี้ NUBWO เอ็น เอส ห้าสิบเอ็ด ด้วยระบบบลูทูธนะครับซึ่งเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับตัวนี้มีจุดเด่นนะครับก็คือระบบบลูทูธเชื่อมต่อแล้วจากโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับผมมาฟังกันเลยฮะ วอลลุ่มครับ แบบไม่มีเบสเลยนะครับ เสียงก็จะไม่มีอะไรแต่พอเราเพิ่มเบสขึ้นมาฮะ สำหรับการรับเสียงนะครับได้ยินกันชัดๆใช่ไหมตัวนี้คลื่นเสียงอยู่ที่ สองร้อย เฮิร์ตซ์ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน เฮิร์ตซ์นะครับผมได้รับเสียงกันแบบชัดเจนมากๆเลยแทบจะครบทุกอย่างนะครับเพราะว่าตัวนี้มีซับวูเฟอร์ด้วยเสียงเบสด้วยแล้วก็กลางแหลมด้วยครบเลยนะครับฟังเสียงได้ชัดเจนมากๆสำหรับใครที่สนใจเจ้าตัวนี้นะครับสั่งซื้อกันได้นะครับลิงก์สินค้าอยู่ด้านล่างช่องทางการติดต่อทุกช่องทางเลยอยู่ด้านล่างเช่นเดียวกันเลือกที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับช่องทางไหนนะครับเลือกได้นะครับอยากจะติดต่อมาช่องทาง Facebook ไลน์ Instagram เลือกที่มันเหมาะสมกับทุกท่านอยากจะติดต่อช่องทางไหนก็เลือกช่องทางนั้นนะครับตอนนี้เรามีหมวดดนตรีเพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับผมจะเป็นหมวดเกี่ยวกับเครื่องดนตรีทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นกีตาร์กลองชุดคีย์บอร์ดเบสนะครับหรือว่าจะเป็นเอ่อเอฟเฟกต์อะไรอย่างนี้เครื่องตั้งสายสายกีตาร์หลายๆอย่างเลยเกี่ยวกับเครื่องดนตรีตอนนี้เรามีเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับรอติดตามกันด้วยสำหรับใครที่อยากจะเสพดนตรีนะครับอยากจะฟังผมร้องเพลงไม่อะไรอย่างนี้นะครับ sound card มีหมดเลยนะครับผม โค้ดส่วนลดตอนนี้ก็จะมีแล้วรอติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับ ผ่านคลิปให้ทุกคนได้ฟังกันใน YouTube นี่แหละ รอติดตามกันด้วย เหมือนเดิมสุดท้ายลิงก์สินค้าอยู่ตรงนี้ Subscribe ด้วยตรงนี้ ขอบคุณที่รับชมครับ